วันนี้เข้าครัวมานะเจ้าเนาะ เฮาจะมาต๋ำน้ำพริกหนุ่มกั๋นนะเจ้าเนาะ ต๋ำน้ำพริกหนุ่มกับป๋าทอดนะเจ้า อันนี้ไปกาดมาตะวาเนาะ ได้ป๋ามาก็เอามาหมักทิ้งไว้นะเจ้า วันนี้เดี๋ยวเจ๊านี้เดี๋ยวเฮาจะเอาทอดกั๋นนะเจ้าเนาะ มาผ่อนี่เลยเจ้า น้ำพริกหนุ่มของเฮานะเจ้าเนาะ นี่มีหอมแดง หอมขาว แล้วก็พริกนะเจ้า อันนี้เฮาเอาไปคั่วในกระทะนะเจ้าเนาะ แล้วก็มีผักป้อมต้นหอมเจ้า ไป เฮาไปทอดป๋ากั๋นก่อนเลย มา ก่อนตี้เฮาจะไปต๋ำน้ำพริกนะเจ้า เอาป๋าใส่กระทะก่อนเลย อันนี้เฮาจะทอดหื้อมันกรอบๆ เลยนะเจ้าเนาะ แหม ต๋ำน้ำพริกกั๋นเจ้า ต๋ำน้ำพริกหนุ่มกั๋น เนี่ย ใส่หอมลงไป หอมแดงหอมขาวเนาะ ต๋ำหมู่นี้หื้อมันแหลวก่อนนะเจ้า ก่อยเอาอันพริกใส่ เพราะว่าพริกนี่มันเป๋นน้ำนักนะเจ้าเนาะ หลังจากนั้นใส่พริกหนุ่มของเฮาลงไปเลยเจ้า มีอันพริกชี้ฟ้า ใส่ไปตวยสักสองสามเม็ดเจ้า เพิ่มความเผ็ดเนาะ ขั้นตอนนี้ระวังเด้อ เข้าต๋าเด้อ มา ตอนนี้เฮามาปรุงรสกั๋นเลยเจ้า ตอนนี้นะ นี่เฮาต๋ำจ๋นแหลวละ ปรุงรสเลย อูมามิเจ้า บ้านของแอดนะเจ้าจะชอบใส่น้ำป๋านะเจ้าเนาะ แต่บางตี้เปิ้นจะใส่เกลือกั๋นนะเจ้า ส่วนมากนี่นะ ถ้าใส่น้ำป๋านี่มันจะหอมเลยนะเจ้าเนาะ แล้วแต่คนชอบคนมักนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า เครื่องมันก็มีแค่สองอย่างเนี่ย นะ ใส่ผักเลยเจ้า ผักป้อมต้นหอม ซอยลงไปเลย นี่เจ้า คลุกเคล้าผสมต๋ำกั๋นไปเลยเจ้านี่ นี่ น้ำพริกหนุ่มเฮา ง่ายๆ เลยเจ้า เสร็จแล้วนะนี่นะ เดี๋ยวเฮารอป๋านะกำนี้นะ นี่เจ้า ป๋าทอดเฮา กลับด้านเลยเจ้ากำนี้ นี่ เหมาะ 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 ป๋านี่ก้างจะนักนะเจ้า ต้องคั่นถี่ๆ นะเจ้าเนาะ แล้วก็ทอดหื้อมันกรอบๆ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูน้ำพริกหนุ่มกับป๋าทอดของเฮานะเจ้า ป๋านี่เหมาะขนาดเลยนะเจ้า มีไข่เกือบทุกตั๋วเลยนะเจ้านี่นะ ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อ รับรองเลยเจ้า เมนูนี่เด็ดแต๊ๆ เลยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า